คนส่วนใหญ่มักคิดว่าตัวเองธรรมดา ไม่มีอะไรพิเศษ ไม่ได้เกิดมาพร้อมพรสวรรค์หรือโชคดีเหมือนคนอื่น แต่จริงๆ แล้วความไม่ธรรมดาไม่ได้วัดกันที่การมีทุกอย่างพร้อมตั้งแต่แรก แต่มันวัดจากคุณสมบัติภายในตัวคุณ วันนี้ผมจะพาคุณไปเจาะ7ข้อ ที่ถ้าคุณมีอย่างน้อย1ข้อในนี้ ผมบอกเลยว่า คุณไม่ใช่คนธรรมดาแล้ว คุณคือคนที่มีโอกาสก้าวไปไกลกว่าที่คิดไว้แน่นอน บทที่ 1 คุณมองเห็นโอกาสที่คนอื่นมองข้าม หลายครั้งในชีวิตนะครับ เราทุกคนเจอสถานการณ์เดียวกัน เห็นเหตุการณ์เดียวกัน เผชิญปัญหาแบบเดียวกัน แต่สิ่งที่ทำให้ผลลัพธ์แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง ไม่ใช่โชค ไม่ใช่ฐานะ ไม่ใช่ความฉลาดเพียงอย่างเดียว แต่มันคือสายตาในการมองเห็นโอกาส คนส่วนใหญ่เมื่อเจอปัญหา สิ่งแรกที่พวกเขาพูดคือทำไมมันยากจัง ทำไมโชคร้ายแบบนี้ หรือไม่น่าเลย แต่ในขณะเดียวกัน มีบางคนที่เจอสิ่งเดียวกัน กลับพูดว่า นี่แหละโอกาส ความแตกต่างเล็กๆ ตรงนี้เองครับ ที่ทำให้คนธรรมดากับคนที่ไม่ธรรมดา แยกออกจากกัน ผมอยากให้คุณลองคิดภาพตามนะครับ สมมุติว่าในเมืองเล็กๆ แห่งหนึ่ง ถนนสายหลักพังเละ ฝุ่นตลบ รถติด คนในเมืองบ่นทุกวัน บอกว่ามันแย่ มันลำบาก แต่ในมุมหนึ่ง คนคนหนึ่งกลับคิดว่าถ้าผมเปิดธุรกิจรับเหมาก่อสร้างหรือขายอุปกรณ์ซ่อมถนน ผมจะได้งานยาวๆเลย นี่แหละ ความต่างของการมองเห็นโอกาสที่ซ่อนอยู่ในปัญหา หรืออีกตัวอย่างนะครับ เวลามีเศรษฐกิจตกต่ำ หลายคนบอกว่าไม่กล้าลงทุนหรอกกลัวเจ๊ง แต่บางคนกลับใช้จังหวะนี้ ซื้อธุรกิจในราคาถูก ซื้ออสังหาที่ราคาต่ำกว่าปกติ สุดท้ายพอเศรษฐกิจฟื้น เขากลายเป็นคนที่มีกำไรมหาศาล สิ่งที่เปลี่ยนไม่ใช่โชคชะตา แต่คือสายตาที่เลือกจะมองต่างจากคนส่วนใหญ่ ตรงนี้สำคัญมากนะครับ เพราะถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่ไม่มองเห็นแค่ปัญหา แต่คุณพยายามหาคำถามใหม่ๆ เช่น แล้วถ้าปัญหานี้แก้ได้ จะเปลี่ยนชีวิตใครได้บ้าง ในวิกฤตนี้ ใครคือคนที่เดือดร้อนที่สุด และฉันช่วยอะไรได้ สิ่งที่คนอื่นมองข้าม ฉันเอามาทำให้มีค่าได้หรือเปล่า ถ้าคุณคิดแบบนี้ คุณไม่ใช่คนธรรมดาแล้วครับ เพราะคุณมีเลนส์พิเศษที่มองเห็นสิ่งที่คนส่วนใหญ่ไม่เคยสังเกต ผมอยากย้ำว่า โอกาสไม่ได้เดินมาหาเราแบบสวยหรูเสมอไป มันมักจะซ่อนอยู่ในความลำบาก ความวุ่นวาย ความเจ็บปวด และความไม่สมบูรณ์แบบของชีวิตนี่แหละ เพราะถ้ามันง่าย ใครๆก็ทำแล้ว แต่เพราะมันยาก คนส่วนใหญ่เลยมองข้าม และนั่นทำให้โอกาสกลายเป็นของคุณ ลองนึกถึงนักประดิษฐ์ นักธุรกิจ หรือนักคิดระดับโลกสิครับ สิ่งที่เขาเจอในตอนแรกมักจะไม่ใช่การยกย่อง แต่มันคือเสียงหัวเราะ คนบอกว่ามันบ้าไปแล้วทำไม่ได้หรอก แต่เพราะพวกเขามองเห็นสิ่งที่คนอื่นมองไม่เห็น เลยทำสิ่งที่คนอื่นไม่กล้าทำและสร้างสิ่งที่โลกไม่เคยมี ดังนั้น ถ้าคุณกำลังเผชิญปัญหาอะไรอยู่ตอนนี้ ผมอยากให้คุณหยุดสักนิด และถามตัวเองว่าปัญหานี้ซ่อนโอกาสอะไรอยู่ เชื่อผมสิครับคำถามนี้จะเปลี่ยนวิธีที่คุณมองชีวิตไปตลอดกาล และถ้าวันหนึ่ง คุณเจอคนรอบข้างบ่นกับคุณว่าโอ๊ยทำไมมันยากทำไมมันเหนื่อย แต่คุณกลับคิดว่า นี่แหละคือประตูบานหนึ่งที่ฉันต้องเดินเข้าไป นั่นแปลว่าคุณกำลังยืนอยู่บนเส้นทางของคนที่ไม่ธรรมดาแล้วจริง ๆ บทที่ 2 คุณกล้าคิดต่าง และไม่กลัวการถูกวิจารณ์ คุณเคยเจอไหมครับ เวลาที่คุณมีไอเดียอะไรบางอย่าง แล้วพอพูดออกไป คนรอบข้างกลับหัวเราะ ใส่คำดูถูก หรือไม่ก็พูดว่าฝันไปเถอะทำไม่ได้หรอก นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นกับคนที่คิดต่างเกือบทุกคนครับ เพราะโลกนี้ถูกออกแบบให้คนส่วนใหญ่เดินไปในทิศทางเดียวกัน อยู่ในกรอบเดียวกัน เพื่อความปลอดภัย เพื่อไม่โดนมองว่าแปลกแยก แต่ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่กล้าคิดต่าง กล้าเสนอสิ่งที่ยังไม่มีใครทำมาก่อน ผมอยากบอกเลยครับว่า นี่คือสัญญาณชัดๆว่าคุณไม่ธรรมดาแล้ว ลองนึกถึงสตีฟ จ็อบส์สิครับ ตอนที่เขาพูดว่าคอมพิวเตอร์ต้องเล็กลง ใช้งานง่าย และกลายเป็นสิ่งที่ทุกบ้านต้องมี ในตอนนั้นมีแต่เสียงหัวเราะ มีแต่คนบอกว่าเป็นไปไม่ได้ แต่เขากลับเชื่อมั่นในสิ่งที่ตัวเองคิด จนสุดท้าย Apple กลายเป็นหนึ่งในบริษัทที่ทรงอิทธิพลที่สุดในโลก หรืออีลอน มัสก์ตอนที่เขาประกาศว่าจะส่งจรวดไปอวกาศ และสร้างรถยนต์ไฟฟ้าที่ทั้งเร็ว ทั้งล้ำสมัย มีคนจำนวนมากหัวเราะใส่เขา บอกว่าเป็นเรื่องเพ้อฝัน แต่วันนี้ Tesla และ SpaceX กลายเป็นสัญลักษณ์ของความเปลี่ยนแปลงของโลกไปแล้ว นี่แหละครับ คือพลังของการกล้าคิดต่าง แต่ประเด็นสำคัญคือ แค่คิดต่างไม่พอ คุณต้องไม่กลัวการถูกวิจารณ์ด้วย เพราะความจริงก็คือ ถ้าคุณคิดอะไรที่ไม่เหมือนคนอื่น คุณต้องพร้อมเจอการต่อต้าน เจอเสียงหัวเราะ และเจอการดูถูกเป็นเรื่องธรรมดา คุณรู้ไหมครับ ทุกครั้งที่คุณถูกหัวเราะ มันคือสัญญาณว่าคุณกำลังเดินออกจากเส้นทางของคนธรรมดา และกำลังเข้าใกล้เส้นทางที่ไม่มีใครกล้าเดินมาก่อน แล้วคุณต้องถามตัวเองว่า คุณอยากเป็นคนธรรมดาที่ปลอดภัย หรืออยากเป็นคนที่สร้างอะไรใหม่ ๆ ให้โลกนี้ สิ่งที่น่าสนใจคือ คนที่กล้าคิดต่างมักไม่ได้เก่งกว่าคนอื่นตั้งแต่แรกนะครับ พวกเขาแค่กล้าลองและกล้ารับแรงเสียดทานมากกว่าคนทั่วไป คนธรรมดาจะคิดว่า ถ้าฉันทำแล้วคนไม่ชอบล่ะ แต่คนไม่ธรรมดาจะคิดว่า ถ้าฉันไม่ทำแล้วจะมีใครทำสิ่งนี้ได้อีก การกล้าคิดต่าง ไม่ได้หมายความว่าคุณต้องแปลกประหลาดหรือทำอะไรขัดแย้งตลอดเวลา แต่หมายความว่าคุณกล้าตั้งคำถามกับสิ่งที่คนอื่นยอมรับโดยไม่คิด เช่น ทำไมมันต้องเป็นแบบนี้เสมอไป ถ้ามีวิธีที่ดีกว่า จะเป็นยังไง แล้วถ้าไม่มีใครทำ ฉันล่ะ จะเป็นคนแรกได้ไหม เพราะโลกทุกวันนี้ไม่ได้ขับเคลื่อนด้วยคนที่ทำตาม แต่ขับเคลื่อนด้วยคนที่คิดต่าง ไฟฟ้าเกิดขึ้นได้ เพราะมีคนที่ไม่เชื่อว่าโลกจะอยู่ได้แค่กับตะเกียงน้ำมัน โทรศัพท์เกิดขึ้น เพราะมีคนที่ไม่เชื่อว่าเราจะสื่อสารได้แค่จดหมาย และอินเทอร์เน็ตเกิดขึ้น เพราะมีคนที่ไม่ยอมรับว่า คนเราจะอยู่ได้แค่กับข้อมูลที่ช้า ถ้าคุณมีความคิดอะไรบางอย่างที่แตกต่าง และคุณไม่กลัวที่จะถูกวิจารณ์ จงจำไว้นะครับ คุณกำลังถือกุญแจดอกหนึ่งที่สามารถเปลี่ยนชีวิตคุณและเปลี่ยนโลกได้ในอนาคต ดังนั้น ครั้งต่อไปที่คุณถูกหัวเราะ อย่าเพิ่งเสียใจ ครั้งต่อไปที่คุณถูกดูถูก อย่าเพิ่งหยุดเดิน เพราะทุกเสียงหัวเราะ และทุกคำดูถูก อาจเป็นหลักฐานที่บอกคุณว่า คุณกำลังเดินอยู่บนเส้นทางของคนไม่ธรรมดาแล้วจริง ๆ บทที่ 3 คุณไม่ยอมแพ้ง่าย ๆ ต่อความล้มเหลว คุณรู้ไหมครับ สิ่งที่แบ่งคนธรรมดากับคนไม่ธรรมดาออกจากกัน ไม่ใช่ความสำเร็จที่เขามี แต่คือวิธีที่เขาจัดการกับความล้มเหลว เพราะความจริงก็คือ ทุกคนต้องเจอความล้มเหลว ไม่มีใครเดินไปข้างหน้าโดยไม่สะดุด ไม่มีใครทำอะไรแล้วสมบูรณ์แบบตั้งแต่ครั้งแรก แต่สิ่งที่ต่างคือ คนธรรมดาเมื่อเจอล้มเหลว มักจะหยุด ถอนตัว และบอกกับตัวเองว่า คงไม่ใช่ทางเรา แต่คนไม่ธรรมดา เขาล้มแล้วลุก ล้มแล้วลุกซ้ำๆ จนกว่าเขาจะเจอวิธีที่ใช่ ผมอยากเล่าเรื่องเล็กๆ ให้ฟังนะครับ โทมัส เอดิสัน นักประดิษฐ์หลอดไฟที่เรารู้จักกันดี ก่อนที่เขาจะประดิษฐ์สำเร็จ เขาล้มเหลวมากกว่า1,000 ครั้ง แต่เขาไม่เคยบอกว่าตัวเองล้มเหลว เขาพูดว่า ฉันไม่ได้ล้มเหลว 1,000 ครั้ง ฉันแค่ค้นพบ 1,000 วิธีที่มันไม่ work นั่นแหละครับ คือทัศนคติของคนไม่ธรรมดา หรือ J.K. Rowling ผู้เขียน Harry Potter ก่อนที่หนังสือของเธอจะกลายเป็นตำนานขายเป็นร้อยล้านเล่ม เธอถูกสำนักพิมพ์ปฏิเสธมามากกว่า 12 แห่ง แต่เธอก็ไม่หยุดส่งต้นฉบับ ไม่หยุดเชื่อในงานของตัวเอง ถ้าเธอยอมแพ้ตั้งแต่ครั้งแรกที่ถูกปฏิเสธ โลกนี้อาจไม่มีแฮร์รี่พอตเตอร์เลยก็ได้ ผมอยากให้คุณสังเกตว่า คนที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลก ไม่ได้ยิ่งใหญ่เพราะเขาไม่เคยล้มเหลว แต่ยิ่งใหญ่เพราะเขาไม่เคยยอมแพ้ต่อความล้มเหลว แล้วทำไมคนส่วนใหญ่ถึงยอมแพ้ง่ายล่ะครับ เพราะว่าพวกเขากลัวการถูกมองว่าไม่เก่งพอ พวกเขาท้อกับความเหนื่อยและเจ็บปวดที่มากับความผิดพลาด พวกเขาเปรียบเทียบตัวเองกับคนที่สำเร็จแล้ว แล้วบอกว่าฉันคงไม่ถึงตรงนั้นหรอก แต่ถ้าคุณเป็นคนที่เจออุปสรรคแล้วไม่ถอย คุณล้มแล้วลุกขึ้นมาลองใหม่อีกครั้ง คุณกำลังแสดงให้เห็นชัดๆว่าคุณไม่ใช่คนธรรมดา สิ่งที่ผมอยากฝากคือ ความล้มเหลวมันไม่ได้ถูกออกแบบมาเพื่อหยุดคุณ แต่มันถูกออกแบบมาเพื่อทดสอบคุณ ว่าคุณคู่ควรกับความสำเร็จหรือเปล่า และผมอยากให้คุณลองถามตัวเองตอนที่เจอล้มเหลวว่า ฉันเรียนรู้อะไรจากเรื่องนี้ ครั้งหน้าฉันจะทำให้ดีขึ้นได้ยังไง การเจ็บครั้งนี้ มันกำลังสร้างภูมิคุ้มกันให้ฉันหรือเปล่า เพราะเชื่อผมเถอะครับ ทุกครั้งที่คุณล้ม มันเหมือนโลกกำลังสร้างกล้ามเนื้อทางใจให้คุณแข็งแรงขึ้น และทุกครั้งที่คุณลุกขึ้นมาใหม่ คุณจะไม่ใช่คนเดิมอีกต่อไป คุณจะแกร่งขึ้น ฉลาดขึ้น และใกล้ความสำเร็จมากขึ้น ดังนั้น ถ้าวันนี้คุณกำลังล้มเหลวอยู่ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงาน เรื่องเงิน เรื่องความสัมพันธ์ หรือเรื่องชีวิตส่วนตัว อย่าเพิ่งบอกกับตัวเองว่าคุณแพ้แล้ว คุณแค่กำลังอยู่ในเส้นทางเดียวกับคนที่ยิ่งใหญ่ทุกคนบนโลกนี้ และถ้าคุณไม่ยอมแพ้ง่าย ๆ ต่อความล้มเหลว ผมรับประกันเลยครับ ว่าคุณกำลังสร้างตัวเองให้เป็นคนไม่ธรรมดาอย่างแท้จริง บทที่ 4 คุณสามารถควบคุมอารมณ์ตัวเองได้ คุณเคยสังเกตไหมครับ เวลามีเรื่องเล็กๆ น้อยๆ เกิดขึ้น บางคนอารมณ์ก็ระเบิดทันที เสียงดัง โมโห ด่าคนอื่น หรือบางทีถึงขั้นทำลายความสัมพันธ์ดีๆ ไปเพียงเพราะควบคุมอารมณ์ตัวเองไม่ได้ นี่แหละครับ คือสิ่งที่ทำให้คนธรรมดาแตกต่างจากคนไม่ธรรมดา เพราะคนธรรมดามักจะปล่อยให้อารมณ์ควบคุมเขา แต่คนไม่ธรรมดาจะควบคุมอารมณ์ของตัวเอง ลองคิดดูนะครับ เวลาคุณโกรธแล้วระเบิดใส่ใครสักคน คำพูดที่คุณพูดออกไป มันย้อนกลับไม่ได้ การตัดสินใจที่ทำด้วยอารมณ์ มักจะเป็นการตัดสินใจที่คุณต้องเสียใจภายหลัง และสิ่งที่แย่ที่สุดคือ คุณสูญเสียความน่าเชื่อถือ แต่ในทางกลับกัน ถ้าคุณสามารถควบคุมอารมณ์ได้ คนรอบตัวจะมองคุณต่างออกไปทันที คุณจะถูกมองว่าเป็นคนที่หนักแน่น น่าเชื่อถือ และมีพลังบางอย่างที่ทำให้คนอื่นรู้สึกปลอดภัยเวลาอยู่ใกล้ ยกตัวอย่างง่าย ๆ ครับ คุณอยู่ในห้องประชุม แล้วมีคนพูดจาแข็งใส่คุณ หรือพยายามยั่วยุให้คุณเสียอารมณ์ ถ้าคุณระเบิดใส่ทันที ทุกคนจะจำได้เพียงว่าคุณโกรธ ไม่ใช่ว่าคุณถูก แต่ถ้าคุณนิ่ง ฟังอย่างเข้าใจ และตอบกลับด้วยเหตุผล ทุกคนในห้องจะเห็นความต่าง และจะเชื่อมั่นในตัวคุณมากกว่า นี่คือพลังของการควบคุมอารมณ์ครับ ผมอยากให้คุณนึกถึงผู้นำระดับโลกหลาย ๆ คน คนที่ขึ้นมาอยู่ในจุดสูงสุดได้ ไม่ใช่เพราะเขาเก่งที่สุดในห้อง แต่เพราะเขาสามารถใจเย็นที่สุดในสถานการณ์ที่กดดันที่สุด ผู้นำทัพในสงครามไม่สามารถตัดสินใจด้วยอารมณ์โกรธได้ เพราะชีวิตของทหารนับพันขึ้นอยู่กับคำสั่งของเขา นักธุรกิจใหญ่ไม่สามารถใช้อารมณ์ชั่ววูบตัดสินใจเรื่องพันล้านได้ เพราะการตัดสินใจผิดพลาดเพียงครั้งเดียว อาจทำลายทุกสิ่งที่สร้างมาเป็นสิบสิบปี ดังนั้น ถ้าคุณคือคนหนึ่งที่แม้จะถูกกดดัน ถูกยั่วยุ หรือเจอสถานการณ์เลวร้าย แต่คุณยังควบคุมสติและเลือกตอบสนองด้วยเหตุผลได้ นั่นคือคุณกำลังพิสูจน์แล้วว่า คุณไม่ใช่คนธรรมดา แล้วเราจะฝึกควบคุมอารมณ์ได้ยังไง ผมมี 3 วิธีง่าย ๆ ที่อยากฝากไว้ 1. หยุดสัก 5 วินาทีก่อนตอบสนอง แค่หยุดหายใจลึกๆ 1-2 ครั้ง สมองคุณจะมีเวลาประมวลผล ไม่ให้หลุดตามอารมณ์ทันที 2. ถามตัวเองว่า สิ่งที่กำลังจะทำมันคุ้มไหม คุณกำลังจะเสียเพื่อนเสียงาน หรือเสียความน่าเชื่อถือ เพียงเพราะอารมณ์แค่ชั่ววูบหรือเปล่า 3. มองภาพใหญ่ เวลาเจอเรื่องยั่วยุ ให้ถามว่า เรื่องนี้สำคัญจริง ๆ ในอีก 5 ปีข้างหน้าไหม ถ้ามันไม่สำคัญเลยทำไมต้องเสียพลังให้มัน คุณลองสังเกตดูนะครับ คนที่ควบคุมอารมณ์ตัวเองได้ มักจะมีเสน่ห์บางอย่าง คนอยากเข้าหา อยากฟัง อยากทำงานด้วย เพราะเขาสร้างบรรยากาศที่มั่นคงและไม่เป็นพิษ ในทางตรงกันข้าม คนที่ปล่อยให้อารมณ์ควบคุมชีวิต แม้เขาจะเก่งแค่ไหน ก็ยากที่จะก้าวขึ้นสู่จุดสูงสุด เพราะไม่มีใครไว้ใจคนที่เปลี่ยนเป็นพายุได้ทุกเมื่อ ดังนั้น ถ้าวันนี้คุณกำลังฝึกควบคุมอารมณ์ ไม่ว่าจะเป็นการอดทนต่อคำพูดของใครสักคน การใจเย็นต่อสถานการณ์กดดัน หรือการไม่ตอบโต้ทันทีเมื่อถูกยั่วโทสะ ขอแสดงความยินดีด้วยครับ เพราะคุณกำลังเดินบนเส้นทางของคนที่ไม่ธรรมดาแล้วจริง ๆ บทที่ 5 คุณมีวินัย แม้ในวันที่ไม่อยากทำอะไรเลย เพื่อนเคยสังเกตไหมครับว่า คนทั่วไปเวลามีไฟ เวลามีแรงบันดาลใจ เวลารู้สึกตื่นเต้นกับสิ่งใหม่ๆ พวกเขาจะทำได้แทบทุกอย่าง ทำงานจนดึก ฝึกซ้อมจนเหนื่อย แต่พอวันหนึ่งความรู้สึกนั้นหายไป พลังใจตกลง เหนื่อย เครียด หรือเจออุปสรรคเล็กๆ น้อยๆ สิ่งที่เคยทำกลับเลิกทำไปอย่างง่ายดาย นี่แหละครับคือความแตกต่างที่แยกคนธรรมดา ออกจากคนไม่ธรรมดา วินัยสำคัญกว่าแรงบันดาลใจ หลายคนเข้าใจผิด คิดว่าคนสำเร็จทุกคนต้องมีแรงบันดาลใจเต็มร้อยตลอดเวลา ต้องตื่นขึ้นมาแล้วไฟลุกอยากทำงาน อยากฝึกฝน อยากพัฒนาตัวเองทุกวัน แต่ความจริงคือ แม้แต่คนที่ประสบความสำเร็จระดับโลก ก็มีวันที่เขาไม่อยากทำเหมือนกัน สิ่งที่ทำให้พวกเขาไปต่อได้ ไม่ใช่ไฟ ไม่ใช่แรงบันดาลใจ แต่เป็นวินัย แรงบันดาลใจ equals ความรู้สึกชั่วคราว วินัย equals ระบบที่คุณสร้างขึ้นมาเพื่อพาตัวเองไปถึงเป้าหมาย ลองคิดภาพนักกีฬามืออาชีพ เขาต้องซ้อมทุกวัน บางวันฝนตก บางวันร่างกายไม่พร้อม บางวันใจไม่สู้ แต่เขาก็ยังลงสนามซ้อม เพราะเขารู้ว่า ถ้ารอแต่วันที่รู้สึกอยากทำ ผลงานจะไม่เกิดขึ้นจริง วินัยเล็กๆ ที่บอกว่าคุณไม่ธรรมดาแล้ว ถ้าคุณมีสิ่งเหล่านี้อยู่ในชีวิต คุณคือหนึ่งในคนที่เหนือกว่าคนทั่วไป 1. ตื่นนอนตรงเวลา แม้ไม่มีใครบังคับ คนทั่วไปจะตื่นสายเมื่อไม่มีงานไม่มีนัด แต่ถ้าคุณลุกจากที่นอนได้ตรงเวลา แม้จะไม่มีใครเห็น นั่นคือสัญญาณของวินัยที่แข็งแรง 2. ทำสิ่งสำคัญก่อน แม้ใจอยากจะผัดวันประกันพรุ่ง คนส่วนมากเริ่มวันด้วยความบันเทิง เล่นโทรศัพท์ ดูคลิป แต่ถ้าคุณเลือกทำสิ่งที่ควรทำก่อนสิ่งที่อยากทำ คุณกำลังฝึกสมองให้รู้จักความรับผิดชอบมากกว่าความสบาย 3. คุณลงมือทำแม้ไม่มีอารมณ์ ไม่ว่าจะเป็นการอ่านหนังสือ ฝึกภาษา ออกกำลังกาย หรือทำงานที่ยาก ถ้าคุณสามารถบังคับตัวเองให้ทำแม้ใจไม่อยากทำ คุณคือคนที่กำลังสร้างพลังเหนือคนส่วนใหญ่ ตัวอย่างให้เห็นภาพชัดๆ นักเขียนชื่อดัง สตีเฟน คิง เขียนหนังสือทุกวันวันละ 2,000 คำ ไม่ว่าจะมีแรงบันดาลใจหรือไม่ก็ตาม นี่คือเหตุผลที่เขาสร้างผลงานได้มากกว่าคนเขียนทั่วไปนับ10เท่า อีลอน มัสก์ไม่ใช่ทุกวันที่เขาอยากทำงาน 16 ชั่วโมง แต่เขาสร้างระบบให้ตัวเองต้องเดินหน้าต่อ เพราะรู้ว่าเป้าหมายใหญ่กว่าอารมณ์เล็กๆ ในแต่ละวัน ข้อคิดที่อยากฝาก วินัย ไม่ได้แปลว่าคุณต้องทำสิ่งยิ่งใหญ่ทุกวัน แต่หมายถึง คุณรักษาสัญญากับตัวเองทำในสิ่งที่บอกว่าจะทำแม้วันนั้นจะเหนื่อย จะเบื่อ หรือไม่มีใครมองเห็นก็ตาม เพราะสุดท้าย คนธรรมดาจะทำได้เฉพาะในวันที่ง่ายและสะดวก แต่คนไม่ธรรมดา จะทำได้แม้ในวันที่ยากและไม่อยากทำอะไรเลย บทที่ 6 คุณมองเห็นสิ่งเล็กๆ ที่คนอื่นมองข้าม เพื่อนๆ เคยได้ยินไหมครับว่า ความแตกต่างระหว่างคนเก่งกับคนธรรมดา มักซ่อนอยู่ในรายละเอียดเล็กๆ หลายครั้งความสำเร็จ ไม่ได้มาจากการทำสิ่งใหญ่ ๆ เพียงครั้งเดียว แต่มาจากการใส่ใจสิ่งเล็กๆ ที่คนส่วนมากไม่เคยสนใจ คนธรรมดามองไม่เห็น แต่คุณมองเห็น โลกเต็มไปด้วยโอกาส แต่โอกาสส่วนใหญ่ไม่ได้มาในรูปแบบที่ชัดเจน มันมาในรูปของสัญญาณเล็กๆ หรือรายละเอียดเล็กน้อย ที่ถ้าไม่ทันสังเกต ก็จะพลาดไปง่ายๆ คนทั่วไปเห็นปัญหา แต่คุณเห็นโอกาสแก้ปัญหา คนทั่วไปเห็นงานน่าเบื่อ แต่คุณเห็นช่องว่างในการปรับปรุงระบบ คนทั่วไปฟังคนอื่นพูดผ่านๆแต่คุณจับได้ถึงน้ำเสียง ความรู้สึก และสิ่งที่ไม่ได้พูดออกมา นี่แหละครับ คือความต่างที่ทำให้บางคนก้าวไปข้างหน้าเร็วกว่าคนอื่น ตัวอย่างให้เห็นภาพ ธุรกิจจากสิ่งเล็กๆ คนทั่วไปบ่นว่าแปรงสีฟันแห้งช้า แต่มีคนหนึ่งคิดค้น แก้วอบฆ่าเชื้อแปรงสีฟัน และกลายเป็นธุรกิจใหญ่ คนทั่วไปเจอปัญหาสายหูฟังพันกัน แต่มีคนออกแบบหูฟังไร้สาย แล้วเปลี่ยนทั้งอุตสาหกรรม ความสัมพันธ์จากรายละเอียดเล็กๆ คนทั่วไปจำวันสำคัญของเพื่อนไม่ได้ แต่คุณจำได้ และใส่ใจด้วยการส่งข้อความเล็กๆ ทำให้ความสัมพันธ์แน่นแฟ้น คนทั่วไปฟังแค่คำพูด แต่คุณฟังอารมณ์ระหว่างบรรทัดทำให้คุณเข้าใจคนได้ลึกกว่า การทำงานจากสิ่งเล็กๆ คนทั่วไปส่งงานแค่ให้เสร็จ แต่คุณตรวจทานรายละเอียดอีกครั้งทำให้ผลงานของคุณแตกต่างและน่าเชื่อถือ คนทั่วไปคิดแค่ทำงานให้ผ่าน แต่คุณสังเกตระบบเล็กๆ ที่สามารถทำให้ทีมทำงานเร็วขึ้น ทำไมการมองเห็นสิ่งเล็กๆ จึงทำให้คุณไม่ธรรมดา เพราะโลกนี้เต็มไปด้วย ช่องว่างเล็กๆ ที่ซ่อนอยู่ ช่องว่างเล็กๆ equals โอกาสใหญ่ รายละเอียดเล็กๆ equals ความแตกต่างมหาศาล ในประวัติศาสตร์ คนที่เปลี่ยนโลกได้ ส่วนใหญ่ไม่ได้คิดค้นสิ่งใหม่จากศูนย์ แต่คือคนที่เห็นสิ่งที่มีอยู่แล้ว แต่ตีความต่างจากคนอื่น นิวตันมองเห็นแอปเปิลตกลงพื้น คนทั่วไปเห็นเป็นเรื่องธรรมดา แต่เขาเห็นกฎแรงโน้มถ่วง สตีฟ จ็อบส์มองเห็นมือถือที่มีปุ่มเยอะ แล้วคิดว่าถ้ามันมีแค่จอสัมผัสล่ะ นั่นคือจุดเริ่มต้นของ iPhone ถ้าคุณมีสิ่งนี้ แสดงว่าคุณไม่ธรรมดา คุณใส่ใจในรายละเอียดเล็กๆ คุณไม่รีบสรุป แต่ชอบสังเกตสิ่งรอบตัว คุณฟังและมองลึกกว่าคนทั่วไป คุณมองเห็นโอกาสในสิ่งที่คนอื่นมองข้าม นี่แหละครับ คือทักษะที่ทำให้คุณก้าวไปไกลกว่าคนส่วนใหญ่ เพราะโอกาสที่ยิ่งใหญ่ มักซ่อนอยู่ในรายละเอียดเล็ก ๆ ที่แทบไม่มีใครมองเห็น บทที่ 7 คุณไม่หยุดเรียนรู้ และไม่เคยคิดว่าตัวเองรู้พอแล้ว เพื่อนๆครับ มีประโยคหนึ่งที่ผมชอบมาก เขาบอกว่า วันที่คุณคิดว่าคุณรู้พอแล้ว นั่นคือวันที่คุณเริ่มหยุดโต โลกทุกวันนี้เปลี่ยนเร็วมาก เทคโนโลยีที่เราใช้วันนี้ อีกไม่กี่ปีก็เชย ความคิดที่เราเชื่อว่าเป็นสูตรสำเร็จ วันนี้อาจใช้ไม่ได้แล้ว พรุ่งนี้อาจล้าสมัย และถ้าคุณยังคิดว่าฉันรู้อยู่แล้ว คุณก็จะถูกทิ้งไว้ข้างหลังอย่างไม่รู้ตัว คนธรรมดา versus คนไม่ธรรมดา คนธรรมดา มักหยุดเรียนรู้เมื่อจบมหาวิทยาลัย พอได้งานก็ทำแค่สิ่งที่เจอประจำ ไม่หาความรู้ใหม่ๆ คนไม่ธรรมดา จะเรียนรู้ตลอดเวลา ไม่ว่าตัวเองจะอยู่ระดับไหน เพราะรู้ดีว่า โลกยังมีสิ่งที่ต้องเรียนรู้อีกมากกว่าที่ตัวเองรู้ ตัวอย่างให้เห็นภาพ วอร์เรน บัฟเฟตต์มหาเศรษฐีระดับโลก อ่านหนังสือวันละ 500 หน้า เขายังบอกว่า สิ่งที่ทำให้เขาเหนือกว่าคนอื่น คือการเรียนรู้ตลอดเวลา อีลอน มัสก์ไม่ได้เรียนวิศวกรรมจรวด แต่เขาศึกษาเองจากหนังสือ และถามผู้เชี่ยวชาญ จนสามารถสร้างบริษัท SpaceX ที่ท้าทายทั้งโลก คนรอบตัวคุณลองสังเกตสิครับ คนที่ก้าวหน้าในงานไว มักเป็นคนที่พร้อมเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ ทั้งทักษะ เทคโนโลยี หรือแม้แต่แนวคิดชีวิต รูปแบบของคนที่ไม่เคยหยุดเรียนรู้ ชอบตั้งคำถาม ไม่ใช่แค่เชื่อในสิ่งที่เห็น แต่ถามว่าทำไมถึงเป็นแบบนี้ อ่านและหาข้อมูลเสมอ ไม่ว่าจะเป็นหนังสือ บทความ เทลคลิป หรือคอร์สออนไลน์ เรียนรู้จากคนรอบตัว ไม่ว่าจะเป็นหัวหน้า เพื่อนร่วมงาน หรือแม้แต่เด็กเล็กๆ เพราะทุกคนมีบางสิ่งที่เรายังไม่รู้ พร้อมเปลี่ยนความคิด เมื่อเจอข้อมูลใหม่ที่ถูกต้องกว่า ทำไมสิ่งนี้จึงทำให้คุณไม่ธรรมดา เพราะคนทั่วไปส่วนมากพอใจแค่อยู่รอด แต่คนไม่ธรรมดา ต้องการเติบโต และการเติบโตที่แท้จริง ไม่ได้มาจากโชค แต่เกิดจากการเรียนรู้แบบต่อเนื่อง ลองนึกภาพดูครับ ถ้าวันนี้คุณเรียนรู้เพียงวันละ 1% 1 ปีต่อมา คุณจะเก่งขึ้นกว่าเดิม 37 เท่า แต่ถ้าคุณหยุดเรียนรู้วันละ 1% หายไป ปีเดียวคุณจะเหลือแค่ 3% ของตัวเอง นี่คือพลังของการเรียนรู้ที่ต่อเนื่องเล็กๆ แต่สะสมไปเรื่อยๆ จนแตกต่างอย่างมหาศาล สัญญาณที่บอกว่าคุณไม่ธรรมดา คุณยอมรับว่า ฉันยังไม่รู้พอ คุณตื่นเต้นกับสิ่งใหม่ๆ แทนที่จะกลัวมัน คุณไม่หยุดหาความรู้ แม้คนรอบตัวจะหยุดไปแล้ว คุณเชื่อว่าการเรียนรู้ไม่มีวันจบ ถ้าคุณมีนิสัยไม่หยุดเรียนรู้ ไม่ว่าตอนนี้คุณจะอยู่จุดไหนของชีวิต นั่นคือสิ่งที่บอกได้เลยว่า คุณไม่ธรรมดาแล้ว และคุณกำลังเดินบนเส้นทางที่ยิ่งใหญ่กว่าคนส่วนใหญ่หลายก้าว เพื่อนๆครับ ตลอดทั้งคลิปนี้ เราได้พูดถึง 7 สัญญาณที่บอกว่าคุณไม่ธรรมดาแล้ว บางคนอาจฟังแล้วคิดว่า เอ๊ะ ฉันมีอยู่แค่ข้อเดียวเอง บางคนอาจจะ ฉันมีหลายข้อเลย แต่ไม่ว่าคุณจะมีข้อไหน สิ่งสำคัญคือ คุณต้องตระหนักว่า คุณไม่ได้ธรรมดาอีกต่อไปแล้ว เพราะคนส่วนใหญ่บนโลก ไม่ได้คิด ไม่ได้ทำ ไม่ได้พัฒนาตัวเองแบบที่คุณกำลังทำอยู่ การที่คุณนั่งฟังคลิปนี้จนจบ ก็เป็นอีกหนึ่งหลักฐานแล้วว่า คุณคือคนที่กำลังเดินออกจากเส้นทางของความธรรมดา และกำลังเข้าสู่เส้นทางของความไม่ธรรมดา อย่าลืมนะครับ ความต่างเล็กๆ ที่คุณทำซ้ำทุกวัน จะสะสมกลายเป็นพลังมหาศาล และมันจะพาคุณไปสู่ชีวิตที่คนธรรมดาไม่มีวันเข้าถึง คนธรรมดาใช้ชีวิตให้ผ่านไปวันๆ แต่คนไม่ธรรมดาใช้ทุกวันเพื่อสร้างอนาคต ถ้าคลิปนี้ช่วยปลุกไฟในตัวคุณ หรือทำให้คุณเห็นศักยภาพของตัวเองมากขึ้น อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ช่องกินสมอง และแชร์ให้เพื่อนๆได้ฟังกัน